วันนี้ป้าจะทำแกงเห็ดปลากระป๋องจ้า เห็ดฟางป้า ห้าร้อยกรัม ปลากระป๋องป้าสองกระป๋อง เครื่องแกงป้าไม่ได้ไม่ได้ตำให้ดูเนอะเดี๋ยวป้าลงไปในเขียนรายละเอียดไปในคลิปนะใต้คลิปนะ แล้วก็ป้าก็ใส่ผักชะอมนิดหน่อยจ้า เดี๋ยวไม่ได้วางเครื่องปรุงนะ ไปดูป้าทำนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้วละลายน้ำแกง เครื่องแกงป้าที่ป้าตำนี่นะ มีตะไคร้สองต้น พริกนี่ใส่เผ็ดตามชอบป้าใส่พริก พริกแห้งจินดานะ ตามชอบเรานะ แต่ป้าใส่ไปสามสี่เม็ด ความเผ็ดตามชอบ แล้วก็มีหัวหอม หัวหอมป้าใส่อยู่ห้า ห้าหัว หัวเล็กก็หกหัว แล้วก็กระเทียมป้าใส่สองกลีบ ใส่นิดหน่อย แล้วก็กะปิ กะปิป้าใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะ ไม่ได้ให้ดู ไม่ได้ให้ดูตอนตำเนาะ เราให้เครื่องแกงเดือด ให้ เนื้อสมุนไพรออกสักหน่อย กลิ่นตะไคร้กลิ่นหอมกลิ่นกระเทียมออกมา กับน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยใส่เห็ด เห็ดก็สุกง่ายอยู่แล้ว นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวหรี่ไฟหน่อย ไฟบ้านป้าแรง เตาฟู่เขาจะแรง ใส่เห็ดจ้า น้ำนี่กะเอานะ กะประมาณเอา มากน้อยแล้วแต่เราชอบ ถ้าไว้ซดน้ำก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าไม่ซดน้ำก็ เอาขลุกขลิกก็น้อยหน่อย ฉุน โทษจ้ะ ฉุน น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา ก็จะใส่สองช้อนนะ ถ้าเป็นช้อนบวงก็ใส่ช้อนเดียว นี่ช้อนนี้ขอจะตื้น ใส่สองช้อน ผงปรุงจ้ะ ช้อนหนึ่งไม่พูนนะ เพราะว่าปลากระป๋องเขามีอยู่แล้ว เพราะว่าโรงงานเขาทำเขาก็ใส่อยู่แล้วเนาะ ขอตัดรสด้วยน้ำตาลสักนิดหนึ่ง เพื่อความกลมกล่อมของรสชาตินะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะ แต่ป้าขอ ช้อนชาปาดเรียบนะ หนึ่งช้อนชาจ้า หนึ่งช้อนชาปาดเรียบนะ ไม่ต้องพูนจ้ะ เอาพอให้ พอมีรสหน่อยๆ อ่อนๆพอ รอเดือดจ้า คนจ้ะ เดี๋ยวชิมหน่อย ชิมก่อน ขอเติมหน่อย ช้อนชะช้อนหนึ่งจ้ะ ช้อนโต๊ะ แกงกินง่ายๆเลยนะ ทำง่ายๆ รอเห็ดนิ่มกัน ก็จะใส่ปลา ตบท้ายด้วย ผักชะอม เดี๋ยวป้าขอใส่ลูกโดดสักนิดนึง ขอใส่ลูกโดด เผื่อใครชอบเผ็ด โอ้ยพริก โอ้พริกเจ้านี้ เน่าหมดเลย ดูดิ ใช้ไม่ได้สักเม็ดเลย เม็ดแดงๆเน่าหมดเลย ใส่จ้ะมีแต่เม็ดเขียวเม็ดแดงเน่าหมด ใส่ปลาจ้ะ ใส่ปลานะ ปลาใส่หมดเลยนะน้ำเนื้อเสียดาย ป้าจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่ป้าใส่หมดเลย ไปรอเขาเดือดก่อนแล้วค่อย เดี๋ยวป้าขอชิมใหม่ เราใส่ไอ้ ใส่ปลากระป๋องไปแล้วรสจะเปลี่ยนไหม พอดี อร่อยแล้ว ก็จะให้เห็ดเขานิ่มสักหน่อยเพราะว่า ฟันป้าไม่ดีเนาะ คนมีฟันก็ ใส่ปุ๊บก็ยกลงได้เลยเนาะ ใส่ชะอมจ้ะ ชะอมใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยนะแล้วแต่ความชอบของเรา ป้าชะอมป้ากำเล็กป้าก็ใส่แค่ที่มีนี่แหละ เดี๋ยวรอให้เขานิ่มชะอมนิ่มสักหน่อย ช้อนฟองหน่อย ช้อนฟองจ้ะ เสร็จแล้วจ้า แกงเห็ดปลากระป๋องป้า ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ